ทั้งหมดเป็นเวลา 2 ปี 9 เดือน 2 วันค่ะ ทุกๆนาที ทุกๆวันของ 2 ปี 9 เดือน 2 วันนั้น บนนาทีของความภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชน และก้าวเข้ามาสู่การเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยวิถีทางของประชาธิปไตย ดิฉันภูมิใจค่ะที่ดิฉันได้ทำงานอยู่ในหน้าที่นี้ ด้วยความตั้งใจและทุ่มเทค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าดิฉันจะอยู่ในสถานะใด
ชีวิตคนไม่ใช่
ดิฉันก็จะขอเดินตามเส้นทาง
ผักปลาผิดสิ่งใดเล่านาจึงเข็นฆ่า
ของระบอบประชาธิปไตย จะขอยึดมั่น
บนแผ่นดิน
ในหลักของนิติรัฐ
เสรีความมาใครช่างโหดร้าย
นิติธรรม จะยึดมั่นในการสร้างความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันของสังคม
ช่างใจ ทำมิน ประกาศสิทธิ์ใดให้สังฆา
และสุดท้ายค่ะดิฉัน ขอยืนยันว่าไม่ว่าดิฉันจะอยู่ตำแหน่งไหน
อาญาสิทธิ์ใดให้สูญสิ้น
ดิฉันขอยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้านก เสรีเจ้าโบยบิน ที่ไทยพลัดถิ่นออกสู่ดินแดนไกล องค์กรใดเล่าพิทักษ์สิทธิ พิทักษ์ชีวิตไร้ค่าความมา ประชาชนผู้คนล้มตา ปิดปากเงียบหายไร้ความเป็นธรรม ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ อยู่ที่คำพูดหรือว่าการกระทำมิใช่อ้างเรื่องเวรเรื่องกรรมแต่เป็นความระยำที่อยู่ในใจ คน ประหารชีวิตผู้คิดตา อาญาเถื่อนไม่มีเหตุผล เพียงแค่ไม่ยอมจำนน ชีพเสรีชนต้องมาวางว่า เสียงเพลงแห่งเสรีภาพเลือนลางล่องลอยลาลับห่างหา ผู้ลี้ภัยถูกทำร้าย เป็นศพนอนตายอยู่ที่ชายแดนลา ประหารชีวิตผู้คิดตา อาญาเถื่อนไม่มีเหตุผล เพียงแค่ไม่ยอมจำนน ชีพเสรีชนต้องมาวางว่า เสียงเพลงแห่งเสรีภาพ
นะคะ
เลือนลางล่องลอยลาลับห่างหา
ดิฉันเองคงไม่ขอตอบ นะคะ ดิฉันเองก็เชื่อว่าสังคมที่อยู่จะเป็น
ผู้ลี้ภัยถูกทำร้าย
คนไทยทุกคนจะเป็นคนพิจารณาค่ะ
อุ้มลับดับหายจากเขมร
ว่า ตระกูลชินวัตร
และลาว
เป็นอย่างนี้เชียวหรือ ฉันคิดว่า เราอย่าพูดกันแบบนี้เลย
กี่คนแล้วที่ล้มจาก
นะคะเราพูดนี้แล้วคุณจะไม่ให้คนไทยหรือ
กี่ศพที่พรากครอบครัวห่างหา
คุณจะเป็นอย่างนี้กันแล้วหรืออันนี้คือสิ่งที่ถามนะคะ
สิทธิ์ของความเป็นคนอยู่ไหน แล้วเอาอะไร ตัดสินดำคา ชีวิตคนไม่ใช่ผักปลา ผลเกิดจากเหตุย่อมมีเรื่องราวเผด็จการคือความปวดร้าว คืออำนาจเถื่อนที่เกลื่อนในเมืองไทย เผด็จการสร้างความปวดร้าว คืออำนาจเถื่อนที่บิดเบือนความจริง